สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียน Watseyang ค่ะ ดิฉันครูพันนรังสีอินทมโน วันนี้นะคะเราจะมาทำทุ่นดักผักบุ้งจากท่อ พี วี ซี ค่ะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายโลลาดแก้วทอง วันนี้เราจะมา ทำ ทุ่นดักผักบุ้งกัน อุปกรณ์ได้แก่ท่อ พี วี ซี ข้อต่อ กาว เชือก มาดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งทากาวที่ข้อต่อ และเอาท่อ พี วี ซี สอดเข้าไป ขั้นตอนที่สองต่อให้เป็นสี่เหลี่ยม ขั้นตอนที่สามทำให้เป็นสี่เหลี่ยมและเอาเชือกมามัด
สองสาม อุ้ยลอย
ขั้นตอนที่สี่นำผักบุ้งใส่ไปในที่ดักผักบุ้ง สิ่งที่ได้ผักบุ้งจะขยายพันธุ์อยู่ที่ ทุ่นผักบุ้งและจะไม่กระจายทั่วสระ สะดวกในการเก็บและนำไปประกอบอาหาร และนำและสร้างรายได้ ขอบคุณครับ
We are the young.